ทุกคนคือเราจะบอกว่า NUCERA ช่วยผิวเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้คือแพรทำงานหนักมาก แต่ว่าให้ดูผิว เนี่ย อันนี้คือนี่แพรไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ เนี่ย คือเขาจะไปช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แต่ว่าเนี่ย ผิวก็จะดูใสอิ่มน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม โอ้ย มองข้ามผมไป แต่ผิวคือแบบ ดีมาก คือสุขภาพดีอะผิวแบบสุขภาพดีอะทุกคน นี่นะคะที่เรากินประจำก็จะเป็นตัว NUCERA ตัวนี้นะคะ คือเขาจะมีเซราไวท์โคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วก็ seven mixed berry นะคะ ตัวเซราไวท์เนี่ยเขาจะไปเติมน้ำให้ผิวทุกคนที่เห็นแบบว่าผิวสุขภาพดีชุ่มชื้นนะคะเขามาจากตัวเซราไวท์นะ ซึ่งมาจากจมูกข้าวญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเขามีสารสกัด สิบสอง ชนิดนะคะ ที่อัดแน่นใน หนึ่ง เม็ดเลยนะ ทุกคนคือแบบดีมาก ช่วยเรื่องผิวได้เยอะมากๆแล้วคือรีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย และคือแพรก็จะทานคู่กับตัววิซีนะทุกคนเนี่ยตัววิซีก็จะเป็นวิตามินซีจากธรรมชาตินะคะจาก acerola cherry นะคะทุกคนตัวนี้ก็ช่วยให้การดูดซึมเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยนะทุกคนก็จะทานคู่กันนะ นี่ทานคู่กันแบบนี้เลย NUCERA แล้วก็ตัว NUCERA C นะคะ ตอนนี้เขามีโปรอยู่เยอะมากๆ ก็ถามแอดมินได้เลยนะ